สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว พาวเวอร์ ของแท้มือสอง ในราคารวมทำนะ 8,150 บาท ถือว่าไม่แพง ดีเลยเนี่ย นิ่มด้วย ปั๊มที่เพิ่งจะทำไม่ไหม้เลย เพิ่งจะเสร็จ อาจจะมืดนิดหน่อย นี่เดี๋ยวดูกระปุก ปุกยังแห้งๆเลยนะ ของ big M แท้ big M แท้ นี่ ไม่ดึงเครื่อง นิ่ม แนะนำเลย ของแท้ ถ้าเกิดว่าซื้อ power อย่างเดียวนะ มัน 6,800 แต่เขาลดให้เหลือ 6,640 ค่าทำ 1,200 ใส่พานอีกน้ำมันด้วย 1,050 บาท 1,500 ก็อีก 10 บาท ก็รวมเป็น 8,150 ถือว่าไม่แพง ใช้ดี นิ่ม แนะนำครับ แนะนำ สวัสดีครับ นิ่มมาก นิ่มมาก